กินวิตามินเยอะ ตับจะพัง ไตจะพังปะเนี่ย <sighs> เดี๋ยววันนี้นะครับ เอิร์ธจะพาไปตรวจตับ ตรวจไต ตรวจสุขภาพโชว์นะครับ ว่าหลังจากที่เอิร์ธกินวิตามินหลากหลายชนิดนะครับ ในปริมาณที่พอเหมาะที่เอิร์ธได้รีวิวมาในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ว่าสุขภาพเอิร์ธเนี่ยจะเป็นยังไง และจะได้ลบความเชื่อและความเข้าใจผิดของเพื่อนๆหลายๆคน ที่กลัวตับพังไตพังเกินกว่าเหตุ จนทำให้ไม่ได้กินอาหารเสริม และอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันนะครับ บอกบุญหน่อยสวัสดีครับ แผนของบอกบุญหน่อยวันนี้นะครับ เอิร์ธก็จะพาทุกคนไปตรวจสุขภาพประจำปีไปกับเอิร์ธนะครับ ปีนี้เนี่ยสามสิบกว่าเข้าไปแล้วนะครับ แต่ไม่บอกว่า สามสิบ เท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอออยากจะเช็คเลือดชุดใหญ่นะครับ ก็มีการเจาะเลือดไขมัน เบาหวานนะครับ มีการตรวจตับ ตรวจไต ตรวจค่าเกลือแร่ต่างๆในร่างกายนะครับ แล้วก็มีการเช็คในเรื่องของค่าความเข้มข้นของเลือดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดครับซึ่งนอกจากจะเจาะเลือดตรวจของเอิร์ธเนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเอิร์ธจะต้องทำอัลตราซาวด์ตรวจถุงน้ำดีในทุกปีนะครับ ก็เพราะว่าในสมัยที่เป็นนสพนะครับ ไปเป็นตัวอย่างให้อาจารย์นะครับ อัลตราซาวด์ตรวจตับตรวจไตให้เพื่อนๆดูนะครับ ปรากฏว่าเจอนิ่วเม็ดเล็กๆนะครับที่อยู่ในถุงน้ำดีขนาด หนึ่งถึงสอง ก้อนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับ อาจารย์ก็เลยแนะนำว่าควรอัลตราซาวด์ดูถุงน้ำดีในทุกปีนะครับ เพื่อว่าจะได้ตรวจติดตามนิ่วก้อนเล็กๆต่างๆเหล่านั้นนะครับ ว่ามันมีอันตรายหรือยังทีนี้เวลาที่เอิร์ธได้รับการตรวจอัลตราซาวด์ดูถุงน้ำดีนะครับ ในแพ็กเกจเนี่ยคุณหมอเอ็กซเรย์เนี่ยเขาก็จะอัลตราซาวด์ดูตับแล้วก็ดูไตไปให้ด้วยเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีสำหรับการตรวจสุขภาพนะครับ เพราะจากการ screening เลือดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับ และเพื่อเป็นการมั่นแสดงความมั่นใจ และข้อดีในอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าเอิร์ธเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดให้น้องออกก่อนเนาะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของวันนี้นะครับ เอิร์ธก็อยากจะโชว์ผลการตรวจสุขภาพร่างกายทั้งผลเลือดแล้วก็ผลอัลตราซาวน์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่ได้ติดตามเอิร์ธนะครับ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายเลยนะครับ ว่าโอ๊ยกินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวตับจะพังหรือเปล่า ไตจะพังไหม กินวิตามินตัวนั้นคู่วิตามินตัวนี้ เธอจะสุขภาพเสียหรือเปล่าซึ่งก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ในหลายคอมเมนต์เหล่านั้นมากเลยนะครับ จึงทำให้เกิดคลิปรีวิวการตรวจสุขภาพหลังกินวิตามินหลากหลายชนิด ในปริมาณที่พอเหมาะที่เอิร์ธรีวิวเอาไว้นะครับ เกิดขึ้นในวันนี้ ปกติแล้วนะครับนิสัยส่วนตัวของเอิร์ธเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่งกมาก เวลาที่เอิร์ธจะเสียเงินซื้อวิตามินใดๆนะครับ เอิร์ธก็ต้องเช็คมาแล้วนะครับว่ามันมีประโยชน์ คุ้มค่าที่เราจะเสียเงินเนี่ยเพื่อไปกินไหม แล้วเราควรจะต้องซื้อยี่ห้อไหนล่ะ ปริมาณเท่าไหนดีที่มันจะคุ้มค่าสุดถ้าเทียบกันหลายๆยี่ห้อนะครับ อีกทั้งก่อนที่จะไปซื้อกินนะครับ ก็ต้องไปศึกษาขนาดและปริมาณที่เอิร์ธต้องการหรืออยากได้ที่มันจะเกิดประโยชน์นะครับ ถ้ากินน้อยเกินไปมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่เอิร์ธอยากได้ หรือถ้ากินมากจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองเงินจนเกินเหตุ และอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ซึ่งเวลาที่เอิร์ธไปรีวิวข้อมูลต่างๆนะครับ เอิร์ธมีความมั่นใจว่าเอิร์ธค่อนข้างรีวิวมาอย่างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก่อนจะไปรีวิวข้อมูลต่างๆเหล่านั้นในงานวิจัยนะ บอกเลยว่าเป็นเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนเลยคือไป search ในเว็บหรือใน YouTube ก่อนว่า เอ๊ะ มีใครพูดถึงเราแล้วหรือยัง ถ้ามีคนพูดถึงไว้อย่างละเอียดแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการไปอ่านเอง แล้วก็ไปเช็คข้อมูล double check เช็คแล้วเช็คอีกหาตรงนั้นหาตรงนี้มาให้มั่นใจก่อนกิน แต่ปรากฏว่ามันไม่มี ส่วนใหญ่เขารีวิวข้อมูลกันคร่าวๆ เขาก็บอกว่าวิตามินตัวนั้นได้ประโยชน์แบบนี้ ปริมาณก็ไม่บอก ยี่ห้อก็ไม่แนะนำ ปริมาณที่อันตรายก็ไม่บอกเอาไว้ แล้วจะต้องกินเท่าไหร่ก็ไม่มีใครบอก กินในแง่ประโยชน์ไหนก็ไม่มีใครพูดถึงเลย มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียนะครับ บอกบุญเอาไว้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งในโซเชียลนะครับ ซึ่งเอิร์ธเนี่ยรีวิวข้อมูลเอาไว้ละเอียดเลยนะ คือจะบอกเลยว่าข้อมูลต่างๆที่เอิร์ธรีวิวมา บางทีนานๆวันไปเนี่ยก็ลืมจำไม่ได้ทำยังไงล่ะ ก็กลับไปนะครับ ดูคลิปที่รีวิวเอาไว้ให้เพื่อนๆหลายๆคนได้ดูพร้อมกับเอิร์ธได้แหละ เอิร์ธก็กลับมา remind ตัวเองด้วยข้อมูลเหล่านี้นะครับที่เพื่อนๆได้ดูกัน และถ้าวันไหนที่เอิร์ธอยากได้ข้อมูลที่มาละเอียดมากกว่านั้นอีก หรืออยาก appraise paper ว่า paper ที่เอิร์ธอ่านมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือจริงแล้วหรือเปล่านะครับ เอิร์ธก็ไปคลิกข้อมูลลิงก์ของงานวิจัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเอามาอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งคลิปต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเพื่อนๆเองแล้วเนี่ยมันก็เก็บเอาไว้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอิร์ธเองด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเอิร์ธจะไปเจาะเลือดเช็คค่าเบาหวานแล้วก็ค่าไขมันในหลอดเลือดด้วย แล้วการที่จะเช็คค่าเบาหวานและไขมันเนี่ยจำเป็นจะต้องอดอาหารนะครับ แล้วจำเป็นจะต้องไปเจาะเลือดให้ทันภายในเก้าโมงเช้านะครับ ถึงจะได้ค่าการตรวจที่น่าเชื่อถือนะครับ ส่วนการอัลตราซาวด์ดูตับและไต ถ้าจะดูแค่ตับและไตเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องงดน้ำงดอาหารนะครับ สามารถกินน้ำกินอาหารได้ตามปกติ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าเอิร์ธเนี่ยต้องการตรวจถุงน้ำดีด้วย ซึ่งถ้าต้องตรวจถุงน้ำดีด้วยนะครับ จำเป็นจะต้องงดอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถตรวจถุงน้ำดีได้อย่างละเอียดครับ ตอนนี้ก็เจาะเลือดนะครับ แล้วก็อัลตราซาวน์ตับไตพร้อมถุงน้ำดีเสร็จแล้วนะ เออก็จะมากินข้าวนะครับ แล้วก็กินวิตามินตามปกติในชีวิตประจำวันที่กินนั่นแหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูผลเลือดกันกับผลอัลตราซาวน์เนาะ ซึ่งอีกประมาณ สามถึงห้าชั่วโมงถึงจะออกนะ ซึ่งบอกเลย เดี๋ยวก็มีคนมาดราม่าอีกถ้าไม่บอกก่อน ก็คือว่าปกติแล้วเวลาที่เรากินยา หรือกินอาหารเสริมหรือกินอาหารปกติธรรมดานี่แหละ ทุกวันนะแล้วถ้าแบบเหมือนเราอยากจะรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดตับอักเสบหรือไตพังอะไรไหมเนี่ยมันไม่ใช่กินวันนี้เราไปตรวจพรุ่งนี้เราอาจจะเจอนะมันจะต้องกินไปในระดับหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วถ้ายึดหลักจากยานะครับถ้ายึดหลักนะจากพวกยาที่ก่อให้เกิดตับอักเสบไตอักเสบอะไรพวกนี้นะครับกินประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยไปเช็คเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็มักจะแสดงผลที่เกิดขึ้นได้นะครับเช่นตับอักเสบหรือไตอักเสบอันนี้ต้องบอกเลยว่าเอิร์ธน่ะกินวิตามินทุกวันอยู่แล้วนะครับเป็นมาเป็นเวลาหลายๆปีนะครับซึ่งก็ได้เลือกรีวิวกินวิธีตามในคลิปก่อนๆนะครับบอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาคอมเมนต์ดราม่าอีกว่า เธอไปเจาะเลือดกับอัลตร้าซาวน์ก่อนกินวิตามินนี่ ตอนนี้นะครับพี่เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าผลเลือดและผลอัลตราซาวน์ออกแล้ว ลุ้นเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
สรุป ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดนะครับ รวมทั้งตับและไตด้วย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามข้อมูลที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนบอกบุญหน่อยคลิปหน้าอยากจะให้เอิร์ธรีวิวเรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับ